สวัสดีครับ วันนี้ก็ตอนเช้านะวัน อ่า เป็นวันศุกร์เนาะวันนี้เนาะ <coughs> ก็มา ส่งพลังงานดีๆตอนเช้านะครับ วันนี้ ทำใจให้สบายนะ ตอนเช้าๆทำใจให้สบาย ผ่อนคลาย ถ้าเรา คิดถึงแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ความดีก็จะมาเกิดในตัวเรานะครับ ส่งคลื่นพลังงานดีๆตอนเช้า ความรู้สึกดีๆ เป็นเรื่องที่ดีช่วงเช้าๆนะครับ งั้นเอาจะมาส่งพลังงานดีๆนะ สำหรับ ใครที่แบบ มี ความคิดที่ไม่ดี เราก็พยายามจะ ให้พลังงานกับคุณ ให้ความคิด ให้ mindset คิดแต่เรื่องดีๆเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ก็เป็น คลื่นพลังงานนะ คือช่วงเช้าๆแล้วก็ เป็นการพูดกับตัวเองนะ คือพูด พูดหน้ากระจกก็ได้ พูดหน้ากระจก เป็นการพูดเช่นพูดประโยคซ้ำๆ ประโยคฉันรักตัวเองอะ ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ย เราพยายามพูดหน้ากระจก บอกรักตัวเองไหม เราจะบอกรักตัวเองไหม บอกรักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง นี่คือคำ คือ คือเป็นการโปรแกรมจิตก็ได้นะ เป็นการโปรแกรมจิต เป็นการพูดซ้ำๆ พูดย้ำๆเดิมๆ มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานี่แหละ พูดนี่แหละคือการโปรแกรมจิต คิด แล้วก็จินตนาการ กับความรู้สึกที่มากระทบนี่แหละ คือเราจินตนาการเลยนะ จินตนาการว่าเออ อนาคต คือไม่ต้องมองอนาคตหรอก คือเราแค่แบบ คิดถึงแต่เรื่องดีๆเท่านั้นแหละ มนุษย์เนี่ยส่วนมากจะเป็น ที่ ทำกันในขณะนี้คือมนุษย์เนี่ยคือ เป็นที่เป็นสัตว์ประเสริฐอยู่แล้วนะ แต่ว่า ในบางครั้งบางทีความคิดมากระทบอย่างเงี้ย ทำให้จิตใจเรามัน มันเสียพลังงานนะ บางทีมันเสียพลังงาน แทนที่จะเรา แทนที่เราจะได้รับ พลังงานดีๆช่วงเช้าๆ แต่ว่าเราเจอเรื่องไม่ดีตอนเช้าเนี่ย จิตเรามันห่อเหี่ยว เพราะฉะนั้นแล้วคือจะทำยังไง ให้ จิตเรามันดีขึ้นช่วงเช้าๆอ่ะ เราพยายามเติมความรู้สึกดีๆช่วงเช้าเข้ามา สวัสดีครับ พยายามเติมรู้สึกดีๆช่วงเช้าเข้ามา ไม่ต้องไป มองสิ่งอื่นนะมองที่ตัวเราโฟกัสที่ตัวเรา โฟกัสสิ่งดีๆกับตัวเราว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง วันนี้เรา สวัสดีครับพี่สา เราทำอะไรกับให้ตัวเราบ้างคือเราอยากจะแบบ บางทีเราก็คิดถึงแต่คนอื่นเนาะไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเอง บางคนคือไม่เข้าใจว่าคิดถึงแต่คนอื่น แต่ที่จริงแล้วคือเรามามองตัวเองดีกว่าว่าเราคิดถึงตัวเองดีกว่าคือให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่จะให้ความสำคัญกับคนอื่น เราต้องสร้าง สร้างความ เขาเรียกอะไรสร้าง ความมั่นใจสร้างพลังงานสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเรา ก่อนที่เราจะไปถ่ายทอดให้กับคนอื่น นี่แหละคือการแบ่งปันพลังงานดีๆ ก็วันนี้ก็อากาศเช้าๆเนาะ เย็นนะช่วงนี้ก็เย็นมากแล้วก็พยายามรักษาเนื้อเอ่อรักษาตัวด้วยเนาะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด พยายามรักษาเนื้อตัวด้วย <coughs> ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองในช่วงช่วงนี้ ก็อยากจะ ให้สิ่งดีๆกับทุกท่าน <coughs> ที่อยู่ในไลน์นี้แหละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราพยายามที่จะ ปัดมันออกไปนะคือห้ามเอามากลับมาคิด อยู่ที่ตัวเราทุกวันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคือ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหมดเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรร้ายๆทั้งนั้นเรื่องดีเรื่องร้าย อยู่ที่ตัวเราหมด ถ้าเราเราเป็นผู้เราเป็น เราคุมชะตาชีวิตตัวเองนะทุกวันนี้ คือทุกวันนี้เราคุมชะตาชีวิตตัวเองไม่มีใครคุมชะตาชีวิตตัวเองได้ นอกจากตัวเรา บางคน ออกมาเตือนมาอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่เขาเตือนเราแต่ แต่ถ้าเราแบบ มั่นใจนะคือในสิ่งอื่นๆสิ่งที่เราทำลงไปนี่ไม่ว่าจะเรื่องไหนทั้งนั้นแหละ สิ่งที่ดีที่สุดคือ ความเชื่อใจตัวเองความมั่นใจในตัวเอง ความให้พลังพลังใจตัวเองคือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พลังงานบวกๆตอนเช้านี่แหละจะทำให้เรา มีกำลังใจในการทำงานต่อไป พลังงานดีๆพลังงาน ที่ดี ช่วงเช้า คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะช่วงเช้าเราแค่แบบหายใจนะหายใจ สักหนึ่งนาทีก็ได้หายใจ อย่างเช่นหายใจ หายใจเข้าหายใจออก สูดลมเข้าปอดเยอะๆครับแล้วก็ผ่อนออกปล่อยออกมา จะทำให้เรารู้สึกโล่งสบายใจเบาใจสบายใจเป็นสุข นี่คือการฝึก สมาธิเล็กๆน้อยๆนะครับสมาธิเล็กๆน้อยๆสมาธิที่ทำให้เรา ฝึกทุกวันนี้ก็พยายามจะฝึกเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเปลี่ยนแปลง mindset ตัวเอง คือเราหลุดจาก เขาเรียกอะไรแบบกรอบอยู่ในกรอบมานานเนาะอยู่ในกรอบมานานทำให้เราแบบ บางทีเครียดนะ เครียดกับสิ่งที่เราทำงานอยู่ในปัจจุบันคือ ทำเดิมๆซ้ำๆบางทีเจอ สิ่งที่มากระทบในชีวิต สิ่งที่ เรื่องอะไรไม่รู้แต่ละอย่างเข้ามาในชีวิตของเราทำให้เราแบบ ใจมันห่อเหี่ยวใจมันท้อใจมัน มันไปไม่ได้แล้วคือใจมันบอกว่าเออฉัน ไม่ยอมรับจุดนั้นแล้วฉันอยากจะออกมาจากกรอบตรงนั้น ตัวนี้คือทำให้ผมเออ อยากจะออกมาจากตรงนั้นนะครับ ทำให้แบบมันมีอิสระมากขึ้นในการใช้ชีวิตในการใช้ความคิด เราจะทำอะไรก็ได้คืออยู่ในภายใต้ของความคิดของเราคือความ ที่เราแบบ มั่นใจเออในการใช้ชีวิตคือเราไม่ต้องไปมองคนอื่นหรอกเรามองที่ตัวเองมากกว่าเนาะมองที่ตัวเองว่าเออ ในการใช้ชีวิตทุกวันนี้เราเป็นแบบไหนเรา วางแผนในอนาคตยังไง เราต้อง มีจุดหมายจุดเป้าหมาย โอ้ได้ครับ ได้ครับได้ครับพี่สาได้ครับ ไปโรงพยาบาลใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้ <coughs> แค่มาแบ่งปันนะแบ่งปันพลังงานดีๆ ที่ให้เราได้ เติมใจเราเนาะ อย่าเอาเสียงลบๆมากระทบเด็ดขาด สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด อย่าไปฟังเสียงใครต้องฟังเสียงใจตัวเอง ฟังให้ได้มากที่สุดคือฟังในใจตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองว่าทุกวันนี้เราเป็นยังไงบ้าง เรามาดู ดูคนอื่นเกินไปเนาะเราไม่เคยดูตัวเองเลยดูแค่ แต่ความจริงต้องดูตัวเองมากนะดู ดูความคิด ดูว่าเรามัน มันยังไงบ้าง สภาวะอารมณ์แต่ละแต่ละขณะที่เราไปคิดถึงเรื่องอื่น กับในใจของเราเนี่ยมันยังไงบ้าง คือบางคนคือเขาจะ คิดแต่เรื่องคนอื่นมากไปนะครับคิดแต่เรื่องคนอื่นมากไปแต่ไม่เคยมาคิดถึงตัวเองทำให้จิตของเราเนี่ยมันมันหลุดไป ไปสื่อข้างนอกมากมากมาก ไปยึดกับสิ่งข้างนอกมากกว่าสิ่งที่ตัวเรามี พอทำให้เราแบบ คิด หรือไม่ก็ไปคิดถึงคนอื่นซ้ำๆซ้ำๆความคิดตัวนี้ก็มันจะ เอาไปคิดไปยึด กลายทำให้เราเครียดกับสภาวะต่างๆที่ส่งออกไปจากข้างนอก แต่ถ้าเรามาคิดถึงตัวเองซ้ำๆบ่อยๆจุดนั้นมันก็จะหายไปนะครับคือเรามามาโฟกัสที่ตัวเอง นี่แหละคือการส่งพลังงานดีๆช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะมีโปรแกรมจิต คำโปรแกรมจิตง่ายๆนะครับคำโปรแกรมจิตง่ายๆ คือผมจะมาให้เทคนิค เช่นในการ สร้าง พลังงานคือในการจิตใต้สำนึกนะคือเทคนิคการสร้างให้กับจิตใต้สำนึกคือ หนึ่งก็หนึ่งคือมีความเชื่อที่ถูกต้อง คือความเชื่อของเราต้องมีความถูกต้องเนาะ เราเชื่อยังไงเชื่อแบบสิ่งที่มาโดยความถูกต้องเชื่อ สิ่งที่ ที่มันไม่ผิดหลักธรรมชาติเชื่อด้วย ความถูกต้องมันเอ่อความเชื่อที่ถูกต้อง ข้อสองก็คือเชื่อ พลังความคิดตัวเอง ข้อสองนี่คือเชื่อพลังความพลัง ความคิดตัวเองคือเราเรามั่นใจว่าพลังความคิดตัวเองนี่คือ เรามั่นใจว่าเชื่อ เชื่อด้วยพลังเชื่อด้วยพลังเชื่อด้วยกำลัง ศรัทธา เชื่อด้วยพลังและกำลังศรัทธากับความคิดตัวเองเช่นการลงมือทำแต่นี้ฉันต้องต้องสำเร็จ ฉันจะต้องสำเร็จให้ได้ว่าพลังความคิดของฉันฉันจะ ไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จให้ได้ เช่นกำหนดระยะเวลาระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็ได้อ่ะสามเดือนอย่างนี้ก็ได้ สามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี อันนี้คือการพลังความคิดในความเชื่อ <coughs> เชื่อเลยเชื่อในสิ่งที่ <coughs> เป็นพลังนะครับเป็นพลังเป็นพลังความคิดของตัวเอง <coughs> ข้อสองก็คือข้อสาม เทคนิคก็คือการพูดย้ำซ้ำๆกับตัวเอง พูดซ้ำๆย้ำๆกับตัวเองคือการพูด พูดย้ำพูดซ้ำอ่ะพูดพูดไปเลยพูดให้ย้ำๆซ้ำๆมันก็จะเกิดความชำนาญขึ้น พูดแต่สิ่งดีๆอ่ะฉันรักตัวเองอย่างนี้ก็ได้ <coughs> ฉันให้อภัยตัวเองพูดไปเลยพูด พูดซ้ำๆย้ำๆพูด มันก็จะเกิดผลลัพธ์คืออาจจะไม่ ยังไม่ อาจจะยังไม่เร็วไปนะแต่ว่าอาจจะค่อยๆคือผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละ คือเทคนิคการสร้าง เทคนิคการสร้างพลังให้จิตใต้สำนึกคือเป็นอย่างนี้นะครับสวัสดีครับพี่ คุณโชติกาเนาะ เป็นการเทคนิคการ ให้พลังจิตใต้สำนึกนะครับ ข้อข้อข้อสี่คือพูดกับตัวเองกับกระจก การพูดกับกระจกเงาคือพูด เราพูดในกระจกเนี่ย เราพยายามพูดเลย พูดกระจกทุกวันเลยพูดกระจกอย่างอย่างผมเนี่ยพูดหน้ากระจกทุกวันนะผมก็จะเคาะศาสตร์ เคาะเก้าจุด มันจะมีเขาจะมีบอกผมเคยเรียนศาสตร์อย่างอื่นมานะ เอ็น แอล พี เนาะคือกับครูจอห์นนี่เนาะคือใช่ตอนนั้นคือผมก็ใช้อยู่เป็นประจำทุกวันตอนเช้า เช้ามาผมก็จะทำภารกิจหนึ่งคือว่า เอาน้ำ น้ำแล้วก็ แล้วก็ท่องท่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแค่นี้แหละแล้วก็ลูบหน้าตัวเองช่วงเช้า อันนี้คือการเสกเสกนะเสกน้ำ เสกมนต์อ่ะคือการพูดซ้ำๆย้ำๆช่วงเช้าๆก็จะทำให้ ความ คือเราตื่นมานะคือมันเป็นน้ำใสใช่ป่ะ มันเป็นก๊อกน้ำอ่ะ เราก็เอาน้ำใส่มือแล้วก็ท่องพุทธังนะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วก็ลูบหน้าตัวเองนี่คือการโปรแกรมจิตชนิดหนึ่งที่ทำให้แบบ ให้แบบหน้าตัวเองมันใสให้หน้าตัวเองมันมีชีวิตมีความ รู้สึกว่ามี มันโอเคนะครับมันโอเค ข้อห้าคือคืออะไร การ ฟังความปรารถนาอันแรงกล้าอย่างร้อนแรงคือเราฟังไปเลยปรารถนาอะไรเราฟัง จิตให้จิตใต้สำนึกไปเลยให้รู้ไปเลย ให้มันแรงกว่าให้มัน ให้มันมีร้อนในตัวเราเองมีร้อนให้มันออกมาให้มันมีพลังให้มันฝังเข้าไปเลยในความปรารถนาของจิต ฝังเข้าไปเยอะฝังความปรารถนา ให้ได้ให้เยอะ ข้อหกคือการใช้เหตุผล การใช้เหตุผลก็คือการ ใช้ทั้งเหตุมันมีเหตุเกิดมาแล้วก็มีผลเอ่อมีเหตุมีผลนี่แหละคือมันมันเป็นความหมายอยู่ในตัวเนาะ ใช้เหตุผลในเรื่องนั้นๆใช้เหตุผล กับเรื่องที่เกิดขึ้น เหตุผลยังไงเหตุเหตุที่มันเกิดกับ เหตุผลในการยังไงในการ วิเคราะห์ในการเกิดขึ้น ส่วนข้อเจ็ดก็คือการสร้างจินตนาการ ข้อเจ็ดคือการสร้างจินตนาการเวลาเรานอนหลับอย่างเงี้ยเรานอนหลับแล้วก็พยายามคิดถึงสิ่ง อย่างเช่นคิดถึงบ้านคิดถึงรถคิดถึงอยากเราอยากได้สิ่งไหนเราก็จินตนาการสิ่งนั้นนะให้ความรู้สึกตรงนั้นอยู่กับ ความรู้สึก กับจินตนาการที่ที่เกิดขึ้น จินตนาการในสิ่งที่ ที่มันจะเกิดขึ้นนะที่ในอนาคตอย่างเงี้ยคือเราจินตนาการอย่างอื่นนะจินตนาการอะไรอะ อยากมี มีรถมีบ้านเราก็จินตนาการไปเลยโฟกัส จินตนาการความรู้สึกเหมือนเราอินอยู่ในโลกแห่งความ เป็นจริงนะคือเราอินเรา เราอินอินในสถานการณ์แบบนั้น ความรู้สึกตรงนั้นมันจะทำให้เราดีขึ้น ใช่ครับ ความรู้สึกของเราจะทำให้ ให้ดีขึ้น นี่คือการจินตนาการของ ของ เอ็น แอล พี เนาะคือการสร้างจิตใต้สำนึก ขอบคุณตัวเองอะขอบคุณตัวเองฉันรักตัวเอง รักนะคือประโยคสั้นๆที่ที่ผมเคยฟังนะ ประโยคสั้นๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับ รักนะขอบคุณหกหมื่น หกหมื่นเท่าเนี่ยคุณเอาไปลองใช้ได้เลย เอ่อพูดอย่างนี้แหละรักนะขอบคุณรักนะขอบคุณรักนะขอบคุณพูดไปเลยพูด พูดหน้ากระจกอ่ะพูดหน้ากระจกพูด พูดให้ตัวเองฟังให้จิตใต้สำนึกมันได้รับ รู้อ่ะ ก่อนนอนก็ได้ ลองพูดลอง ลองโปรแกรมจิตก็ได้ช่วงช่วงกลางตอนก่อนนอนเนาะ พูด ก็วันนี้ก็เออเนาะก็จะมาแบ่งปัน พลังงานดีๆช่วงเช้า สบายๆในวัยทำงานนะบางคนก็ทำงานเนาะ บางคนก็อยู่บ้าน บางคนก็ไม่รู้จะไปไหนนะก็ ลองเอา โทรศัพท์มาดูก็ได้มาดูมา ดู สื่อสิ่งดีๆก็ได้ นี่แหละคือการส่งพลังงาน หรือไม่ก็ไม่เช้าๆอย่างเงี้ยเราก็นั่งสมาธิ ไม่ก็ไปทำบุญตักบาตรก็ได้ ให้จิตตัวเองมันรักษาสภาพสภาวะให้มันอย่าให้มัน ดิ่งลงเนาะให้มันอยู่ในระดับที่แบบสูงขึ้นสูงขึ้น จะทำให้จิตเรามันดีขึ้น พลังงานในตัวเรามันจะดีขึ้น นี่คือพลังงานดีๆตอนเช้าเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ ก็มี ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไลฟ์หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันเนาะไลฟ์หน้าสวัสดีครับ